ก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ การซ้อมงานฉลองครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของทางช่อง สาม นะคะ เรียกว่าเหล่าดาราเนี่ยตบเท้ากันมาเพียบเลยค่ะ ที่เห็นหลังไวๆนี่ก็คือคุณญาญ่ากับคุณณเดชน์นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะค่อนข้างร้อนค่ะ แหมดูจากการแต่งตัวนะคะ คุณญาญ่าก็ใส่มาอย่างรัดกุมค่ะ คนด้านขวานี่นะคะ เรียกว่าเป็นไอ้โม่งเลยค่ะ พอจะนึกออกไหมคะว่าเขาเป็นใคร เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ก็คือคุณโป๊ปธนวัฒน์นั่นเองค่ะ ก็สงสัยจะกลัวแดดนะ ใส่มาซะจัดเต็มค่ะ สาวๆนะคะ ก็มากันเพียบค่ะงานนี้ คนที่เห็นนี่ก็คือคุณเบลล่ารานีนะคะ ก็สงสัยจะร้อนค่ะ ใส่ซะแขนยาวใส่หมวกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการบรรยากาศการซ้อมเต้นค่ะ ที่เห็นกางเกงสีม่วงนี่เป็นแก๊งเฟอร์บี้นะคะ มากันครบแก๊งค่ะ รวมทั้งคุณแมทพิรณีด้วยนะคะ ก็มาด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่คุณคิมเบอร์ลี่นะคะ กับคุณมาริโอกำลังซ้อมเต้นค่ะ แหม คู่นี้ก็กำลังฮอตนะคะ จากทองเอกหมอยาท่าฉลงนะคะ ซ้อมเต้นกันใหญ่เลยค่ะ ดูท่าจะเหนื่อยกันนะคะเนี่ย ซ้อมกันอย่างเอาจริงเอาจังค่ะ
พี่ติ๊ก พี่ติ๊กคิม แดนเซอร์คนไหน
นี่ก็เป็นแก๊งเฟอร์บี้นะคะสาวๆค่ะ
ไม่ได้ออกองศา
ทำภาพทำภาพ
แม่ วงการนี้ก็เท่านี้นะ
เอาพูดงี้ได้ไง ปิดเสียงเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ปิดด้วยไม่ปิด กู้ จ๋า ไอ้น่ะ
นี่คือคุณเจมส์จินะคะ กำลังถ่ายรูปคุณแมทพิรณีกับคุณเกรซอยู่นะคะ ก็สาวๆมารวมตัวกันนะคะ ก็ต้องมีการเซลฟี่กันค่ะ นี่ก็เป็นการเซลฟี่นะคะ
นี่ไงมาแล้วณเดชน์ญาญ่า มาแล้วเร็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 ว
เก้าเอ้ยไม่ใช่มิ้นมิ้น
นี่ไงมาบัง
ป้ายบัง
เบอร์ โทรกลับไม่ฟัง
ไม่ได้ที่อะไรเลย
ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของการซ้อมของเหล่าบรรดาดาราค่ะ ก็เอามาให้ดูกันเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะงานจริงแล้วค่ะ ยังไงนะคะก่อนจบคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ ถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานเนาะก็จะเอาข่าวมานำเสนอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า